สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของวันที่ 29 นะครับผม สำหรับวันที่ 29 นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 7 นะครับผม 7 สำหรับ 7 ก็มาเฉพาะเลขข้างหน้านะครับผม หลักร้อยนะครับผม และก็ 2 นะครับผมก็มา 42 นะครับผมในรอบปกตินะครับผม และก็มา 42 อีกรอบหนึ่งนะครับผมในรอบปกตินะครับผม 3 ตัวเข้าโต๊ดนะครับผมเลขที่ออก 742 นะครับผมแอดมินเจาะให้ 724 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมก็จะมี 04 05 06 09 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 21 23 26 27 และก็ 02 นะครับผมเป็นชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ 0 กับ 2 นะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 00 11 22 55 และก็ 66 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 802 705 821 และก็ 126 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ